สวัสดีครับ ผมเต้ย CRAFT MAN นะครับสำหรับคนนะครับที่ใช้ พี ซี หรือ notebook นะครับเวลาไม่ว่าเราจะใช้จอประเภทไหนก็แล้วแต่นะครับ เคยสังเกตไหมครับว่าเวลาเราลง Windows ใหม่ หรือเราได้ซื้อมาจากร้านก็ได้ครับ เราสังเกตไหมครับว่าจอมันสีไม่สดใสและสีไม่เข้ม ไม่สมจริง ต่อให้เป็นจอพวก ไอ พี เอส ความรู้สึกของผมที่ผมใช้มันก็รู้สึกว่าสีไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่นะครับสำหรับตัว Windows สิบ นะครับนี่เวลาผมลงให้ใครเนี่ยผมก็จะมาปรับตัวตรงนี้นะครับให้สีมันสดใสขึ้น สมจริงขึ้น เพราะว่ารู้สึกแล้วใช้ภาพไม่โอเคเท่าไหร่นะครับเวลาที่เราดู เดี๋ยวนี้ผมจะมาสอนง่ายๆนะครับ วิธีปรับสีของจอให้สดใสขึ้นนะครับ ให้เข้มขึ้นนะครับ ไปดูกันนะครับว่าทำยังไงครับ เอาละครับผมสังเกตพวกยิ่งจอยิ่งถ้าเป็น notebook หลายรุ่นนะครับ ถ้าใช้ตัว Windows สิบ นะครับ บางคนถ้าไม่สังเกตนะครับ สีสันของตัวหน้าจอเดสก์ท็อปนะครับ จะค่อนข้างซีดนะครับ ไม่ชัดเจนนะครับ ดูความอิ่มของสีนะครับถ้าไม่มีตัวเปรียบเทียบเราก็จะดูว่ามันปกตินะครับ แต่สำหรับผมผมใช้จอบางรุ่นนะครับ ส่วนตัวผมปรับค่าสีเนี่ยความอิ่มของสีเนี่ยให้มันชัดเจนกว่านี้นะครับ ปรับง่ายๆเลยนะครับ คลิกขวาที่ Windows นะครับ ตัวนี้ ส่วนใหญ่จะมีแทบทุกรุ่นนะครับสำหรับตัวที่เป็น Cpu ของ Intel นะครับ จะเป็นตัวกราฟิกที่ติดมากับตัว Cpu นะครับ ของ เอ เอ็ม ดี นี่ยังไม่เคยเจอเลยครับว่ามีหรือเปล่า ก็คลิกขวานะครับ Graphic Property นะครับ ที่จะเป็นไอคอนสีฟ้าๆนะครับ ตัวนี้ครับแล้วก็ไป notebook ที่ผมหรือจอที่ผมใช้ทุกรุ่นเนี่ยผมจะปรับตรงนี้หมดนะครับ ให้ความอิ่มของสีมันค่อนข้างชัดนะครับ พอดูจากนี้มันซีดมากเลยนะครับ ไปที่ Display นะครับ Display ไป Color Setting นะครับ จะเข้าไปหาที่เราค่อยๆปรับดูนะครับ ความสว่างตรงนี้นิดนึง แต่ส่วนใหญ่เราจะไม่ค่อยได้ปรับตรงนี้ ผมจะปรับแค่ค่านี้ค่าเดียวครับ กด Advanced นะครับ Saturation ตรงนี้นะครับ Saturation ตรงนี้นะครับ ผมจะปรับประมาณที่ ห้าสิบ นะครับ นี่คือค่าของความอิ่มของสีนะครับ ประมาณ ห้าสิบเยอะไป ส่วนใหญ่ผมจะปรับประมาณนี้ครับ ช่วงระหว่าง สี่สิบถึงห้าสิบ นะครับ แล้วแต่ความพอใจของแต่ละท่านนะครับ คราวนี้ครับ สีก็จะสดใสขึ้นมานะครับ จะปรับขึ้นไปนิด เอาสัก สี่สิบห้า นะครับ นี่ค่าสีก็จะสดใสขึ้นมานะครับสำหรับคนที่ใช้ Windows สิบ นะครับ ถ้าเปรียบเทียบไปใช้กับพวก Windows เจ็ด Windows ก่อนหน้านี้ทั้งหลายนะครับ เราจะเห็นความแตกต่างของสีตรงนี้ได้ชัดเจนเลยนะครับ apply ไปเรียบร้อยนะครับ คราวนี้ก็สีสันสดใสนะครับ เรียบร้อยแล้วครับ ถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ